สวัสดีค่ะสำหรับบูธนี้นะคะเป้ขอแนะนำผลิตภัณฑ์ใหม่ที่เรียกได้ว่ามีความฮอตฮิตอย่างมากเช่นกันค่ะ นั่นก็คือผลิตภัณฑ์กระชาย พลัส นั่นเองค่ะ กระชาย พลัส เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารชนิดแคปซูลนะคะ ที่ผสมกระชายบดผงกับเบต้ากลูแคน ซิงค์และวิตามินซีเข้าด้วยกันค่ะ จุดเด่นของเขาอยู่ที่พระเอกของเราก็คือกระชายขาวนั่นเองค่ะ เราคัดเลือกวัตถุดิบภายในประเทศนำมาทำให้แห้ง แล้วก็บดเป็นผง แล้วก็มาบรรจุใส่แคปซูลค่ะทำให้สะดวกต่อการรับประทานมากๆเลยทีเดียวค่ะ โดยกระชายบดผง หนึ่งกิโลจะเทียบเท่ากับกระชายสดถึง สิบห้า กิโล เรียกได้ว่าเข้มข้นประมาณ สิบห้า เท่าเลยทีเดียวค่ะ ในหนึ่งแคปซูลของเรานะคะ จะผสมกระชายขาวบดผง สองร้อยห้าสิบ มิลลิกรัม ยังไม่พอค่ะ ยังผสมเบต้ากลูแคน ซิงค์ วิตามินซี ซึ่งดีต่อสุขภาพเช่นกันค่ะ ความน่าสนใจของกระชายขาวจะอยู่ที่ในปัจจุบันนะคะ คนมักจะนิยมบริโภคสมุนไพรที่มีฤทธิ์ร้อน ไม่ว่าจะเป็นขิง ขมิ้นชัน รวมไปถึงกระชายด้วยนะคะ วิธีการรับประทานกระชาย พลัส นะคะ แนะนำให้รับประทานครั้งละ สอง แคปซูลวันละ สอง ครั้งนะคะ เนื่องจากกระชายขาวมีความเป็นสมุนไพรคล้ายๆกันกับขิงหรือขมิ้นชันก็สามารถทานต่อเนื่องทุกวันได้ค่ะ แต่เพียงแต่ว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้มีคุณสมบัติเป็นสมุนไพรนะคะ กลุ่มคนที่ค่าเอนไซม์ตับสูง หรือว่าเป็นโรคตับอักเสบก็อาจจะปรึกษาแพทย์ก่อนการรับประทานค่ะ และนอกจากนี้ตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะคะ จึงไม่แนะนำในเด็กสตรีมีครรภ์และก็ผู้ที่ให้นมบุตรค่ะ เรียกได้ว่าผลิตภัณฑ์นี้มีคุณสมบัติที่น่าสนใจมากๆเลยทีเดียวค่ะ หากต้องการนำมาใช้ในการดูแลตัวเองในปัจจุบันนะคะ หรือว่ามีติดบ้านไว้สามารถติดต่อนักธุรกิจกิฟฟารีนหรือสำนักงานธุรกิจใกล้บ้านท่านได้เลยค่ะแล้วพบกับผลิตภัณฑ์ดีๆที่น่าสนใจจากกิฟฟารีนได้ในโอกาสต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ